เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมมาเป็นยังไงกันบ้างครับผมได้พักผ่อนในวันหยุดกันแบบนี้ได้เต็มที่กันหรือเปล่านะครับพอดีว่าวันเสาร์นะฮะเราไม่ได้ทำการไลฟ์สด stream การแข่งศึกดวลนะพอดีผมต้องกลับไปต่างจังหวัดนะฮะพักผ่อนที่บ้านนะครับก็เลยวันนี้เราจะมาย้อนไปดูว่าการแข่งขันของเราในวันเสาร์เนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะแล้วมีผลเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เอาละครับมาเป็นไงครับผมผลก็คือเรานะฮะได้แชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมในอาทิตย์นี้นะเออเสาร์นี้เนี่ยอาทิตย์นี้เนี่ยผมได้ลงศึก battle ในกลุ่มฮีโร่นะครับผมแล้วก็ได้เป็นแชมป์เหมือนเดิมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าการแข่งขันเป็นยังไงบ้างแต่ว่าอ่าก่อนอื่นเนี่ย เราจะไปดูในรอบ อ่าแข่งขันคะแนนกลุ่มกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าตอนแรกเนี่ยในแข่งขันคะแนนกลุ่มเนี่ยในรอบคัดเลือกเนี่ยผมได้จัดตัวแบบอ่ามันๆเกรียนๆนิดหนึ่งนะฮะเพื่อความสนุกนะก่อนที่เราจะมาดู จีนอตของเราลุยในรอบแปดทีมสุดท้ายจนถึงรอบชิงเดี๋ยวเราไปดูในรอบแข่งขันคะแนนกลุ่มกันก่อนแล้วกันนะครับ เอาละฮะในรอบแข่งขันนะในรอบกลุ่มรอบคะแนนสะสมนะผมอยู่ในกลุ่มที่สี่นะและในกลุ่มก็จะมีคุณ ชาโด กิ <laughs> อ่านว่าไงวะเนี่ยชาโดกิและการชาโดไคอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแล้วก็คุณโยคาฟูมารุนะแล้วก็คุณวินเทอร์นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะฮะเพราะว่ามีอะไรมันๆให้เพื่อนๆได้ดูนะรอบแรกรอบแรกเราเจอกับใครก่อนดี อ่ะเดี๋ยวนะในรอบที่เจอกับคุณวินเทอร์ วินเทอร์ก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นแบบไหน เอานะฮะในรอบกลุ่มสะสมรอบแรกนะครับผมเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราหยุดไว้ก่อนนะครับผมเจอกับคุณวินเตอร์นะฮะนี่นะฮะคือ line up ของเรานะฮะ line up ของเราก็คือนะแฟตประกายแสงนะครับผมมูเมงไรเดอร์นะแล้วก็อ่าอะตอมิกซอมบี้แมนแล้วก็เฮฟวี่แทงนะแล้วก็ชื่ออะไรไม่รู้อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลังนะฮะเนื่องจากอันนี้ผมกะจะมาใส่เดี่ยวโดยการใช้แฟตรุยแบบเดี่ยวๆนะแล้วก็พ่วงอะตอมิกมานิดนึงนะฮะสายไล่โจมตีอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามันเป็นยังไง ครับเปิดมาก็อยู่ที่แฟตกับผมนะครับเข้าไปโจมตีขึ้นแสงก่อนนะเรียบร้อยทีเดียวไปหกล้านแถวหน้าไปหมดแล้วนะสามตัวนะแล้วก็ต่อมาด้วยพระเอกในตอนเก่าๆของเรานะฮะอะตอมิกตัดอะตอมเรียบร้อยฮะอย่างรวดเร็วนะฮะคนละแถวนะฮะแฟตแถวหน้าอะตอมิกแถวหนังนะฮะก็ทำการชนะเป็นที่เรียบร้อยนะฮะในรอบแรกอ่าแต่ว่าในรอบที่สองมันยังฮะความเกรียนความมันมันยังไม่จบในรอบที่สองเราเจอคุณโยคาฟูมารุนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าผมถับจัดตัวแบบไหนและเอาอะไรไปสู้ไปลุยกันเลย เอาละฮะในรอบที่สองนี้นะครับเหมือนเดิมเลยแต่ว่าตอนนี้ผมเอาแฟดผมลุยเดี่ยวแล้วนะเอาอะตอมออกหมดแล้วนะที่เหลือก็จะเป็นนะอ่าชื่ออะไรวายตัวนี้จะไม่ได้เหมือนกันนะฮะเฮฟวี่แทงแล้วก็ อ่ารูรูรูกันไปแล้วก็จงมาถึงที่ชาลันโคนะฮะ อันนี้นะฮะแฟดนะลุยเดี่ยวหนึ่งลุยหกนะ ไปดูกันเลยแฟดเราจะลุยได้ไหม นะฮะเปิดมาที่แฟดของผมแน่นอนนะครับทำการโจมตีคลื่นแสงเอาแถวหน้าไปเรียบร้อยหมดไหมยังติดไม่ย่อท้อของซูเปอร์ดักชายตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตามไปด้วยเตะอีกหนึ่งทีต่อยไปอีกหนึ่งทีนะหมุนติ้ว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 ไปอีกหนึ่งตัวนะครับไปสับไปชาลันโคสับไปหนึ่งทีนะฮะทีนี้ตาเขาเข้ามาปืนใหญ่มอดไหม้ของจีนอสนะฮะแต่ดูแฟดของเราวิ่งเข้าไปทิ่มแจบเข้าให้พลับ ตายนะฮะด้วยพิษเรื้อรังนะฮะจากดาบของแฟดของเราอ่า ยังไงนะรอบสองเราก็ทำการชนะที่เรียบร้อยโดยแฟดของเราลุยเดี่ยว นะเพียวๆไม่ผสม นะแล้วก็มารอบที่สามนะครับผมจะเป็นรอบที่สามที่เจอกับคุณ ชาโดกิชาโดไกอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผมอ่าทีนี้นะ line up เราจะเปลี่ยนแล้วทีนี้เอ้ยแฟดเราลุยเดี่ยวไปแล้วนะทีนี้เจอตา ของ เมนทัลแบทกระบองเหล็กของเรานะครับลุยเดี่ยวไปเลย หนึ่ง วี หก โอ้โหเกมนี้มันมากเดี๋ยวเพื่อนๆดูกันนะฮะเนื่องจากทีมเราไม่มีความเร็วเลยเราจะโดนฝั่งเขาเปิดก่อนเกือบหมดทุกตัวนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยการโล่มาเฉาะกันที่กระบองเหล็กของเรานะฮะยังยืนอยู่ทัตสึมากิเขานะฮะโจมตีขึ้นมาป้าบเข้าไปยังยืนอยู่อีกห้าตัวนะครับผมบอลทองวิ่งเข้ามาซ้ำอีกทีโดนสับเข้าไปนะซูเปอร์ดักชายต่อยฟูบกิของเรายังยืนอยู่มาละกระหน่ำพิโรธของเมนทัลแบทกระบองเหล็กของเราไปแล้วนะครับบอลทองล่วงไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะกาโร่เข้ามาสับอีกทีหนึ่งฟูบุกิเราจิ้วจิ้วจิ้วไปแล้วก็โดนสับมานะฮะไปชื่ออะไรลิลลี่ป่ะเออสับโดนอีกเหมือนกันนะฮะติ้วติ้วติ้ว <laughs> ผมชอบท่ามันต่อยจังติ้วติ้วติ้วนะฮะแล้วก็ขนตางอนจิ้มมาที่ซอมบี้แมนไม่เกิดอะไรขึ้นมาทีนี้ซอมบี้แมนเขาสะบั้นแขนมาป้าบเข้าไปยังอยู่ยังอยู่รอดอยู่นะฮะมาถึง turn ที่สองทีนี้ อ่า หน้ากากวานเขาต่อยลิลลี่เราน็อกไปแล้วนะฮะแล้วก็ตามด้วยกาโร่เขาเข้ามาเอาตีปล่อยหมัดเป็นยังไงยังเหลืออยู่ไหม เอาทีนี้เหลือสามตัวแล้วนะฮะแล้วก็ตามมาด้วยทัตซึมากิพลังจิตทะลวงทีนี้น้องของเธอนะฮะได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้ละฮะ เมนทัลแบทเราจะลุยเดี่ยวกับอีกห้าตัวนะครับผมมากระหน่ำพิโรธใส่กาโร่ไปก่อนทำให้ติดไม่ย่อท้อไปแล้วนะทีนี้อ่ากาโร่เขาส่วนเข้ามาเอาละครับหนึ่งหนึ่งเจอห้านะฮะมาเดี่ยวๆกันเลยนะครับผม นะแล้วก็ตามมาด้วยอ่าหน้ากากหวานซัดเข้ามาเดียวเดียวห้าหกแสนเจ็ดหนึ่งล้านนะฮะแล้วก็โดนสวนกลับหลับไปที่เรียบร้อยแล้วนะอ่ากาโร่เข้ามาใส่อีกทีนึง ยังอยู่นะฮะความอึดความทนของกระบองเหล็กเรายังอยู่แน่นอน แล้วก็ตามมาด้วยพลังจิตทะลวงของทัตซึมากิปะใส่เข้าไปอีกสามแสนกว่าไล่ตีไปหนึ่งทียังไม่ตายนะจรวดเอาลอยของซุปเปอร์ดักชายอีกทีนึงทำอะไรของเราไม่ได้นะอึดเหลือเกินนะมาสิมาสิกระบองเหล็กกระหน่ำพิรอดไปอีกทีคราวนี้ทัตซึมากิไม่รอดครับร่วงเป็นที่เรียบร้อยอ่าแล้วก็มาทีเนี้ยเหลือสองตัวนะครับแล้วก็ตาซุปเปอร์ดักชายเขาเข้ามาจรวดอลอย จะโดนกระบองเหล็กเราหวดกลับไปไหมจะโดนไหมปาบเข้าไปยังติดไม่ย่อท้ออยู่มามาหวดไปอีกทีเรียบร้อยนะฮะโอ้โหเป็นยังไงหนึ่งเจอหกนะเออกระบองเหล็กเราฮะนักเลงตัวจริงนักเลงฝั่งธนนะฮะอ่าเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วก็ชนะในรอบกลุ่มสะสมย่อยมาแล้วนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูในรอบแปดทีมสุดท้ายกันเลยเพราะว่าหลังจากนี้นะฮะผมได้เปลี่ยนเป็นจีนอสเนื่องจากว่า มีเพื่อนๆอยากขอดูจีนอสกันผมก็เลยจัดการใส่จีนอสเข้ามาในทีมแล้วเป็นที่เรียบร้อยอ่ะ แล้วก็มาถึงในรอบแปดทีมนะฮะรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับผมในรอบแรกผมได้เจอกับคุณดีนายฮีโร่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอันนี้ก็เหลือแต่พวกเมฟเมฟเทพๆทั้งนั้นนะฮะไม่ธรรมดาทั้งนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยละกันนะครับ เอาละฮะเจอคุณดีนายฮีโร่นะครับแฟดประกายแสงของผมได้เปิดก่อนนะทำการโจมตีขึ้นแสงนะให้ติดบทขยี้นะเคลียร์ตัวหน้าไปนะลินหลินนอนที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าซอมบี้ก็หลับไปรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ตาการโล่ของเขาเข้ามาปล่อยหมัดนะปากเข้าไปนะทำได้ไปที่ ห้าล้านสามนะแล้วก็จีนอสเขาก่อนด้วยจีนอสเขาเร็วกว่านะครับผมเข้ามายิงนะฮะระเบิดปืนจักรกลโอ้โหเป็นไงบ้างทำ damage ไปที่ เก้าล้านหกนะฮะแบงค์นอนไปที่เรียบร้อยแล้วนะและทีนี้ก็ตามมาด้วยมุมเมงเราบัฟมาเลยบัฟมาเลยนะมาทีนี้เจอจีนอสของเราบ้างระเบิดปืนจักรกลของเราสวนกลับเข้าไปนะฮะสามตัวได้เท่าไหร่เจ็ดล้านเก้านะฮะอ่าทีนี้ก็ <coughs> ตาซอมบี้แมนเขาลุกขึ้นมานะฮะ ยิงมาที่ซอมบี้แมนของเราหนึ่งทีแล้วก็โดนเสียบกลับไปฟึบเข้าไปนี่เป็นไงระเบิดเรื้อรังนะฮะถ้าไม่ตายของแฟตนะฮะระเบิดเรื้อรังทำให้จีนอสของเรานะไม่ดับไปที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่าทีนี้ก็เหลือสองตัวอ้าวเรียบร้อยนะฮะเจอซอมบี้แมนเรายิงกาโร่เข้าไป ตายเป็นที่เรียบร้อยก็ ชนะคุณดีนาฮีโร่มาได้แบบอ่าสนุกอยู่สนุกอยู่นะครับผมเพราะว่าการแข่งขันครั้งนี้ผมไม่ได้เอากาโร่ลงนะ นะดังนั้นเดี๋ยวต้องมารุ้นกัน ไปในถึงรอบ อ่าก่อนรองชนะอ่ะรองชนะเลิศนะฮะรองชนะเลิศ ก็เจอกับคุณอนาคินนะครับผมอนาคินคนคนนี้ก็ไม่ธรรมดาอยู่ในกิลด์ผมเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไป เอาละครับ เปิดมานะ ก็เป็น turn ที่หนึ่งนี่ก็เป็นตาแฟดของเราแน่นอนนะครับ แฟดของผมนี่ความเร็วเกือบเกือบจะเก้าร้อยอยู่นะ ใส่ไปโจมตีขึ้นแสงหลินหลินน็อกไปด้วยเหมือนกันนะ ตามด้วยซอมบี้แมนก็น็อกไปด้วยนะ แล้วก็มูเมงเรา buff ทีนี้จีนเนาะเราได้ออกก่อนบ้างล่ะ มา มาโชว์ซะหน่อย เฮ้ย โอ้โห แต่ความเร็วยังต้องตามแฟดของเขาอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว แฟดต้องเร็วอยู่แล้วนะ ไม่เป็นไร มาถึงจีนอของเรายิงสามตัวสุดท้ายของเขาเหมือนกัน ระเบิดปืนจักรกลเข้าไป ปาบ เจ็ดล้านเก้านะครับผมแฟดเขานอนที่เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เขาจะเหลือกาโร่กับซูเปอร์ดาร์กชายอยู่สองตัวนะ เพราะว่าติดไม่ย่อท้อ อ่าแล้วก็ตากาโร่เขาปล่อยหมัดเข้ามา ปาบเขาให้ แฟดผมยังยืนอยู่ไหมเอาวิ่งเข้าไปเสียบสิจืบก็ให้เรียบร้อยนะฮะ กาโร่เขาตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตามไปด้วยซอมบี้แมนมาสบั้นแขนรีเลือดให้กับซูเปอร์ดักชายแมตแต่ก็โดนจิ้มกลับไปแชบเข้าไปนะฮะ พิษเลือดลังเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะ ทีนี้ชิมก็ให้อีกรอบหนึ่งยังนะฮะ ไปยังไม่ตายทีนี้ ต่อยสิ นี่พี่ดำต่อยพี่ดำนะฮะซูเปอร์ดักชายก็ทำการจัดการปลิดชีพเป็นที่เรียบร้อยนะอ่าแล้วก็ทำการชนะนะในรอบรองชนะเลิศเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศนะฮะ เอาละฮะเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศนะโหจะบอกว่ารอบชิงนี่เป็นรอบที่หนักที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเราได้เจอกับคุณไลเกอร์เชสอีกแล้วนะฮะและก็คุณไลเกอร์เชสนี่ก็คืออันดับสองของเซิร์ฟผมนะ และเป็นอันดับสองที่ไม่ธรรมดามากๆนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ย นะฮะเป็นสาย นี่ครับคอเด็กนะฮะ เขาเป็นสายฮีโร่ที่ใช้คอเด็กที่แบบ ยังอยู่ในเซิร์ฟได้แล้วก็อยู่ถึงอันดับที่สองเลยนะ ดังนั้นนะฮะตัวของเขานี่แบบแน่นทุกตัวนะฮะฝั่งฮีโร่นะ แล้วก็เป็นอ่ามีความเร็วที่ผมถ้าให้ผมเดานะ เจ็ดร้อยทุกตัว เป็นสาย speed speed king เลยจริงๆ คนนี้นี่แบบโหดจริงๆนะฮะ ใครว่าเกียร์คอเด็กสู้เกียร์โลไม่ได้นี่ต้องลองมาเจอคุณคนนี้เลยนี่เขาสาย speed จริงๆ ใส่ก่อนมี speed เจ็ดร้อยทุกตัวได้ใส่ก่อนเกียร์โลก็เกียร์โลนะฮะดูดูความแน่นดูความแน่นห้าดาวทุกตัว นะสามดาวม่วงมั่งสี่ดาวม่วงมั่งแน่นจริงๆคนนี้นะฮะไปทีนี้เราไปดูเลยกันเลยนะกันนะฮะว่ารอบชิงเราจะสู้กับเขาแบบไหนยังไง มาฮะเริ่มมา ใน turn ที่หนึ่งนะก็ยังเป็นแฟตของเราอยู่เพราะว่าแฟตเรานั้นความเร็วเกือบเกือบเก้าร้อยนะได้เปิดก่อนโจมตีครึ่งแสงจัดการเด็กได้ไหม อือหือยังไม่ตายเด็กยังไม่ตายโดนกาโร่ก็ส่วนเข้ามานะครับแล้วก็ตามมาด้วยเด็กเขาลัวแขนโอลหมานนะครับผมปาบเข้าไปนะอือหือติดบกขยี้ไปสามตัวแล้วก็โดนแฟดผม ออกกาโร่สับเข้าไปก็พิษสุราเรื้อรังทุยพิษเรื้อรังของแฟดไปอีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็ตามมาด้วยมูเมงเราบัฟไหมยังนะฮะโดนอาเมนท่านไหนเขายิงขีปนาวุธมาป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 าเข้าไป มามาทีนี้แหละทีนี้แหละต้องโดนจีนอสเราเข้ามาเคลียร์มาระเบิดปืนจักรกล ไป damage อยู่ที่สิบห้าล้านนะครับผมอ่า ถึงจะเห็นว่าอ่าจีนอสเราเคลียร์ได้แบบง่ายๆเรียบร้อยอย่างนี้นี่ไม่ใช่ว่าเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าตัวที่เหลือของเขาเนี่ยอ่าไม่มี skill อ่าไม่ย่อท้อเลยนะเพราะว่าเป็นและเป็นคอเด็กด้วยนะฮะเลือดก็ไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยเนี่ยผมถือว่าไม่ธรรมดานะคุณไลเกอร์เชสเนี่ย Speed King ของเซิร์ฟผมเลย นะก็เรียบร้อยนะครับผมรอบชิงชนะเลิศเราก็ ทำการสู้กับคุณไลเกอร์เชสแล้วก็ได้แชมป์ฝั่งฮีโร่มาอีกครั้งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อย นะครับผมไหนเราลองมาดูสถิติกันหน่อยสิ เขาดูดูกันยังไงนะว่า ย้อนหลังเนี่ยได้เท่าไหร่กันบ้าง อ่านี่ผมเจอแล้วนี่ก็คือนะฮะตัวอันดับ อ่ารั้งประลองราชาครั้งที่สี่สิบสองโอ้ครั้งที่สี่สิบสองแล้วนะนะครับก็ผมก็ได้แชมป์ทางฝั่งฮีโร่ไปนะครับแล้วก็ครั้งที่อ่าเดี๋ยวเรามาลองไล่ดูกันบ้างว่าเราจะได้แชมป์ กี่รอบกี่ครั้งกันนะฮะก็เป็นครั้งที่แล้วผมก็ได้แชมป์ฝั่งฮีโร่ไปนะฮะครั้งที่แล้วครั้งที่สี่สิบเอ็ดก็ฮีโร่นะครับครั้งที่สี่สิบก็ฮีโร่นะฮะสามสิบเก้าก็ฮีโร่นี่ผมเล่นแต่ฮีโร่หรือไงเนี่ยนะอ่าสามสิบแปดน่าจะไปอยู่ปีศาจอ่า สามสิบเจ็ดปีศาจนะฮะสามสิบหกกลับมาฮีโร่นะสามสิบห้าฮีโร่นะสามสิบสี่ฮีโร่สามสิบสามฮีโร่นะฮีโร่ไมซินเดอร์นะฮะแล้วก็สามสิบสองก็ยังเป็นปีศาจกลับมาปีศาจแล้วนะสามสิบเอ็ดปีศาจแล้วก็สามสิบ ดูไม่ได้แล้ว เออนะฮะ โอเคนะครับผมก็นะในศึกดวลของอาทิตย์นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยเราก็สามารถคว้าแชมป์ในฝั่งฮีโร่มาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ นะดังนั้นเดี๋ยวอ่าคลิปต่อไปเนี่ยอย่างที่ทุกคนรู้ว่าโกเคสึอาวุธของโกเคสึจะเข้ามาในวันที่สิบเก้านี้นั่นก็คือวันพุธนี้นะครับผมดังนั้นนะฮะเนื่องจากเนี่ยเดี๋ยวพอมันรีอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็คือหมุนขึ้นวันจันทร์ของวันใหม่เนี่ยมันจะมีแพ็คของเซตส้มเนี่ย มาให้สุ่มอีกรอบหนึ่งนะฮะซึ่งผมก็จะต้องไม่ใช่สุ่มเนี่ยต้องซื้ออีกรอบหนึ่งนะซึ่งผมก็ซื้อแน่นอนเพราะว่ายังนะยังตามหายังตามหาเซตนะเซตป่าเถื่อนกับเซต
ああ、期待してるぜ。
สูตรปะไม่ใช่เซตนักโทษนะฮะเซตนักโทษเพื่อจีนนอตของเราอยู่เหมือนเดิมแต่ก็ยังหาไม่ได้เพิ่มเติมเลยนะฮะแล้วก็เซตป่าเถื่อนที่เราจะหาเพื่อน้องยุงของเราเนี่ยเราก็ยังต้องตามหา
そして今日の俺は昨日より強い。
何よあんたたち。
อันมาใหม่ นะ
こんなんじゃ全然足んないわよ。
ดังนั้น ผมจะทำการอดใจแล้วกันนะ
もっと吸ってらっしゃい。
เราจะทำการอดใจรอแล้วกันนะว่าไม่เปิดภายในพรุ่งนี้แล้วเก็บรวมทีเดียวเลยดีไหมเก็บรวมทีเดียวไปเปิดวันพุธนะเอาแบบให้แบบหนักๆเลยเพราะว่าวันพุธเนี่ยที่เราจะทำการ จัดนะฮะเสื้อของโกเคสึเนี่ยมันก็จะมีชิ้นส่วนสีส้มมาในกล่องอยู่ในลายทางที่เราจะไปทำการซื้อในส่วนของอ่าเสื้อของโกเคสึด้วยนะฮะอ่าเพราะว่ามันจะได้ชิ้นส่วนส้มอีกดังนั้นเราจะรวมของเราวันพรุ่งนี้นะวันจันทร์นะ ไปรวมกับวันพุธเลยนะฮะแล้วเราก็จะเปิดกันแบบ หนักๆเน้นๆกันเลยนะครับ และผมก็จะตะขออนุญาตยืมดวงของเพื่อนๆมาเปิดกันอีกเหมือนเคยอ่าดังนั้นนะฮะโอเค เดี๋ยวเราก็ต้องเจอกันเลยนะ วันพุธนี้แน่นอนนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพราะวันพุธเด้งมาปุ๊บน่าได้เจอกันแน่นอนนะครับ กับเสื้อโกเค็ตสึสีดำนะ แล้วก็อ่าสุ่มกล่องส้มกันแบบมันๆเลยอ่านะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ที่เข้ามาชมเข้ามาคอมเมนต์นะฮะยังไงก็คงต้องลากันไปก่อน อย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ